นี่นะคะเมื่อสีแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้กับกระถางต้นไม้สวยๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปปลูกดอกไม้ได้เลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกค่ะเราก็จะทำการตัดสติกเกอร์ออกก่อนเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการทำหูนะคะ โดยที่เราจะยึดเส้นแบ่งครึ่งกลางขวดนะคะเราสังเกตดีๆนะคะ เราก็จะเห็นเส้นแบ่งครึ่งกลางขวดนะคะ ซึ่งจะมีอยู่สองเส้นนะคะ ฝั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามค่ะ นี่นะคะ โดยที่เราจะให้มีความกว้างของหูนะคะ อยู่ที่สองเซนนะคะ นี่นะคะพี่อ้อมก็จะยึด เส้นแบ่งครึ่งกลางเป็นหลักนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะลากมาเป็นเส้นตรงค่ะ นี่นะคะ เราก็จะลากลงมานะคะ ให้เกือบถึงส่วนที่เว้าตรงนี้นะคะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ เราก็วาดลงมาเลย ก็จะได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย เราก็จะยึดเส้นแบ่งครึ่งกลางขวดเป็นหลักนะคะ ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ โดยให้มีความกว้างอยู่ที่สองเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ลากลงมาเลย นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขีดเส้นนะคะ ส่วนที่เราจะตัดออกนะคะ นี่นะคะ โดยเราจะตัดตามรอยตรงนี้เลยนะคะ โดยที่เราจะเว้นตรงนี้ไว้นะคะ นี่นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เราก็จะวาด เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตัดตามรอยได้เลย นะคะ เราก็จะตัดมาถึงเส้นตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเว้นบริเวณนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็จะข้ามมาตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ เราก็จะตัดมาถึงตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตัดตามรอยเป็นเส้นตรงตรงนี้มาเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ตัดลงมาถึงแค่มุมตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดทั้งหมดเลย นี่นะคะ เมื่อเราตัดเสร็จนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้กับหูแบบนี้แล้วค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการตัดส่วนนี้นะคะ ให้เป็นเส้นนะคะ โดยให้มีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรครึ่งค่ะ นี่นะคะ เราก็ตัดลงมาเลย นี่นะคะ ตัดมาให้ถึงเส้นตรงนี้นะคะ ที่เราขีดไว้นะคะ นี่นะคะ ส่วนอีกข้างนึงนะคะ เราก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ เมื่อตัดเสร็จนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองด้านเลย แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการติ๊กจุดที่เราจะใช้คัตเตอร์ตัดเป็นช่องนะคะ นี่นะคะ โดยให้ตรงกับส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะ ซึ่งจะมีสองชั้นนะคะ ชั้นแรกนะคะ เราก็จะติ๊กตรงที่เว้าๆตรงนี้นะคะ โดยให้มีความกว้างเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะคะ คือความกว้างเท่ากับเส้นตรงนี้นะคะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะคะ เราก็จะติ๊กถัดลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วถัดไปค่ะ เราก็จะติ๊กเท่ากับเส้นที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ นะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้สลับไปจนรอบขวดเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราติ๊กจนรอบแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำการเจาะให้มีความกว้างตามเส้นที่เราขีดได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราเจาะจนรอบขวดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการลบรอยเมจิกนะคะ โดยจะใช้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ ชุบกับผ้าค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราเช็ดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเจาะรูตรงก้นขวดนะคะ เพื่อเป็นที่ระบายน้ำนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เจาะที่ฝาขวดนะคะ เพื่อสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะแขวนนะคะ
จังแมนคัก
นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการพับส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราตัดไว้นะคะ เราจะพับส่วนปลายนะคะ ลงมา แบบนี้นะคะ ข้างละครึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็พับทุกชิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราพับเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เสียบเข้าไปตามช่องที่เราเจาะไว้เลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ไปทำการพ่นสีสเปรย์กันเลย นี่นะคะ เมื่อสีแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้กับกระถางต้นไม้สวยๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปปลูกดอกไม้ได้เลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวดสวด